เดินเล่นได้พักนึงอ่ะ
คือตอนนี้กูกับกัฟวิ่งไปประมาณแบบร้อยกิโลได้แหละ แต่ตอนนี้พักอยู่ให้เสื้อมันแห้ง
มาเดินเข้ามา พี่ป๊อปโทรหาโทรหามึงนะโทรศัพท์อยู่ออยอ่ะ
เออ
พี่ป๊อปถามอยู่ไหนอยู่ไหนพ่อบอกให้มาตรงคอนกรีตนะพี่
คอนกรีตสีขาว
คอนกรีตสีขาว กูเดินวนหากันน้องใหญ่เลยคอนกรีตสีขาวหายังไงก็หาไม่เจอสักพักเดินเข้ามาได้สักแป๊บนี่พี่ป๊อปรู้หมดแล้วนะนี่เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะสนามสนามแบดเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นนะแต่ไม่รู้นะคอนกรีตสีขาว
อ๋อพี่บอก ไม่รู้
ไม่รู้
อยู่ไหน เราเดินหากันคอนกรีตสีขาวเฮ้ยมึง
เออเลย
เราวิ่ง
อู้วะเนี่ยมึงอู้มึงอู้เดินวะเนี่ย
อู้แล้วอู้แล้วเนี่ย
อู้เดินวะเนี่ย
ตอนนี้วิ่งไปกี่รอบขอขอดูหน่อยครับ
ตอนนี้หกจุดหนึ่งหกครับ
โอ้โหพวกกูก็วิ่งแล้วนะเมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้วิ่งมาจากสวน
วันนี้พี่ป๊อปกับไอ้กัฟบอกครับว่าจะวิ่งสิบโล
อ้าวก็นี่วิ่งกันไปเก้าโลแล้ว
เลิก
ขอดูหลักฐานครับโอ้
นี่นี่
สายลาด
จะถาม
ต้นไม้อยู่
จะถามพี่พี่คนนั้นเจอกูพี่ป๊อปประมาณสิบรอบ ส่วนกันเนี่ย
แต่
เออ
คือมันก็อยู่เฉยพี่เอาบน
วิ่ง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 ผ่านกู
เนี่ยผมก็จริงๆผมวิ่งวนเอ๊ะหมาอย่างว่าเพราะโทรศัพท์ไม่อยู่
เอ้า ก็ตรงนี้มันสระน้ำไม่ใช่เหรอ
อ้าวเนี่ยพี่ป๊อปโกหกไหนบอกเลี้ยวขวา
ตรงเนี้ย
ไหนบอกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันจะชัน
เขาก็บอกว่า มิดวิ่งรอบสนามแบด
ที่
อ๋อฟังงั้นเราต้องออกกำลังกายหน่อยดีกว่า
ไป
เพื่อสุขภาพเพราะวันนี้เราจะมาออกกำลังกาย
เจ็ดเพจเจ็ด เพจเจ็ดไหมเฮ้ยนี่ให้ความรู้ฮอด
อ่ะโอเค
อ่าเพจก็คือ
เพจก็คืออะไรครับอ่ะ
อันนี้เอ้ยแต่ผมกลัวผิดว่ะ
อ่ะไม่เป็นไรพูดเลยพูดพูดไปก่อน
อ่าที่ผมเข้าใจคือ
ไม่ใช่เดี๋ยวตัดออก
คืออ่าสมมติว่าวิ่งเพจห้าคือวิ่งห้านาทีต่อหนึ่งกิโล
อ๋อ
ถ้าวิ่งเพจเจ็ดก็คือเจ็ดนาทีต่อหนึ่งกิโล
กับเพจสอง
มึงโบ๊ะปะเนี่ย
กี่นาทีนะสองนาทีต่อหนึ่งกิโล
สองนาทีต่อหนึ่งกิโล
โอ้โห
กูจะวิ่งยังไงอะกู
หนึ่งนี่วิ่งกับมอเตอร์ไซค์ปะเนี่ย
โอเคมา
เอายังอ่ะ
ได้มา
เพจเจ็ดนะ
หนึ่ง สอง
ผมผมถือให้เปล่า
กดปุ๊บแล้วขึ้นหน่อยโอ้แล้วนี่ก็
เหนื่อยมากเลยครับ
เพจเจ็ดแล้วนะครับ
ได้ ป๊อปเอาอีกแล้ว
โอ้โอเคโอเคโอเค
ครับครับ เนี่ยเจ็ดละ เจ็ดโลแล้วไม่ใช่โลนึง
เจ็ดเมตร
วิ่งกลับไปนะ
เจ็ดเมตรแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกแท็กซี่กลับไปรอที่นู่น โอเคไหม
จุดสองศูนย์นะ โอ้ย เดี๋ยวก็เจ็บเข่าอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โอ้ยเจ็บเข่าอ่ะ
เออ
โอ้ยปวดหลัง
อันนี้คือ คนอู้สองคนนะครับ
ห้าโลแบบพี่ป๊อป
พบคนอู้ ครับ พี่ป๊อปลงต้นอีกแล้ว โน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงพี่ป๊อป แรงโน้มถ่วงมันจะ มันจะดึงเราไปข้างหน้า
โอเค ตอนนี้ผมแอบสวิตอยู่นะครับ ผมคิดว่า
เร็ววิ่งเร็ว
โอ้
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
โอ้ กลับไปไหน
พี่ป๊อปอยากอยากกระแทกด้วย
โอเคโอเคโอเค
วิ่งแบบนิ่มๆนิ่มๆ
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่จะหายตัวแบบจะไม่รู้ว่าวิ่งเร็วมาก
นิ่มๆนิ่มๆ
เออ ไป
เตะต่อด้วยเดี๋ยวพี่ป๊อปเตะด้วย
มา
เฮ้ยกล้องมาอีกแล้วกล้อง
ผมเป็นตากล้อง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
พี่กล้องอะไรทำเป็นวิ่ง
มาดิ ก็อย่าเร็วเกินเร็วเกินเดี๋ยวเร็วเกินเลย
โอเค
กับหัวเข่าอ่ะคือหัวเข่าอ่ะอย่าเลย อย่าเลยสายตาถ้าหัวเข่าเลยอ่ะเขาเรียกว่า overstride คือคือคือจะเจ็บเข่าเว้ย
อ่า
อ่า
โอเวอร์สไตล์
ใช่ เนี่ยแบบพยายามที่เข่าไม่
ไหนวิ่งให้ดูหน่อยวิ่งให้ดูหน่อย
วิ่งดูดิ
วิ่งให้ดูหน่อย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งมา เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
กิเลน เฮ้ยเฮ้ย
เวรกรรมตามมาติดติด
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรอันนี้เพจอะไร
คือใช้เขาเรียกว่า fartlek
คือเพจอะไรเพจอะไรเนี่ย
ขาเร็วเมื่อกี้น่าจะสี่ครึ่ง
อ่าแล้ว
อ่า
เพจสี่ครึ่ง
ได้
อุ้ยมันแจ้งเตือนว่าครบห้ากิโลพอดี
โอ้โหสวยจัด
เจอกันเจอกันเจอ
เอาลองดู
ฮะ
ไปเร็ว
อ่ะซอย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 
เยอะเยอะ
ไปเลยเด็กๆไปเลยเด็กๆเด็กๆวิ่งไปเลย
อย่ารีบเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็เหนื่อยอีกอ่ะ ลองดูลองดูพี่ป๊อปลองดู
โอเคไปเลยเด็กๆเมื่อกี้คือจ้าหนูน้อยอาราเล่
พี่อัพ อย่างนี้ เนี่ย
ยังไงนะยังไงนะ
วิ่งอย่างเงี้ยมันก็เจ็บเข่าดิ
เมื่อกี้มันคือท่าหนูน้อยอาราเล่ใครดูหรือเปล่า
ติดเล่นไงโดน
ใช่ไหม
โดนไปที
ถึงกับเบรกหัวทิ่ม
ติดเล่นติดเล่น
เฮ้ย เหมือนเราเจอทางลัดนะ
ข้างใน
ก็วันนี้วิ่งเรียบร้อยนะครับสิบกิโลทั้งหมด
เอา ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ยังสี่โลเลยยังไม่ถึงสี่โลด้วย
เออ
จะบอกว่าไอ้กัฟลงไว้นี่ไปแล้วฮะมินิมาราธอน ที่จะไปวิ่งกับกูอ่ะเก้าเก้าด้วยทำ
อ๋อไปวิ่งก็ได้ทำเหรอ
ไปปะ
ไม่ไป <laughs> เดินได้ไหม
มีเดินวิ่ง
เดินกลับเดินไหมกลับไปเดินกัน
เดินได้
นั่งดูได้ไหมไปด้วยไงแต่ไปนั่งดู
งั้นนั่งด้วย
ไหนๆก็ไหนละ มึงก็เดินซะหน่อยก็ได้
สำหรับใครนะครับที่อยากวิ่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปวิ่งได้ที่งาน
ก้าวด้วยธรรมครับจัดมาแปดรอบแล้ววันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนวันอาทิตย์
อ่ะ
ใช่
ใช่
สามารถ
สู้ว่ากี่โมง ตีห้าออก ตีห้าออกตัวนะ
นี่ห้า
<laughs> โอเค
คือมึงต้องตื่นตีสี่
จริงเหรอ
ได้
เจอกันตีห้า
เจอกัน
ใช่เจอกันตีห้า
จะห้าโมงห้าโมงเย็น
ซึ่งมันมีทั้ง มันมีทั้ง fun run ห้ากิโลกับมินิมาราธอนสิบกิโล
สองทุ่มมาไหวตีห้าไม่ไหวหรอก
โอเคงั้นเดี๋ยวกูจะไปปรับนาฬิกาบ้านมึงให้เป็นสองทุ่มตอนตีห้า
นี่มันก็คือ
<laughs> แล้วหลอกหลอก time zone
เป็นนาฬิกา time zone เด็กวิ่งการกุศล
วิ่งไปไหน
วิ่ง
ก็วิ่งไปเรื่อยอ่ะ
ข้ามจังหวัดไหม
แหม
อย่าข้ามจังหวัดมึงอะข้ามสะพานไม่ได้
ซึ่ง ซึ่งสมิธอ่ะ
โอ้ยผมวิ่งมาเอ้ยเนี่ยผมวิ่งมาสามปีแล้วปีนี้ปีที่สี่
แล้ว ปีสุดท้ายแล้ว
โอเค
สุดท้ายแล้ว
ไม่โอโอเคเก่งมากคือ
เป็นปีสุดท้าย
ซึ่งของพวกเราเนี่ยคือครั้งสุดท้ายแล้วที่จะมาวิ่งโอเค
สุดท้ายเจอกันก้าวได้ทำแต่อันนี้ไปเป็นพี่เลี้ยง
โอเคผมสองคนมาเป็นพี่เลี้ยงสมิธอีกทีหนึ่ง
พี่เลี้ยง
แต่จะไปให้กำลังใจใครที่อยากไปวิ่งไปได้นะครับ
ได้ครับนอกจากจะ ต้าออกกำลังกายแล้วยังได้บุญด้วย
เพราะว่ารายได้ทั้งหมดนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลสิบเก้าโรงพยาบาล
ถูกต้อง
ทั่วประเทศไทย
ใช่
อ่าทุกคนบ๊ายบายวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้า
ให้ โอ้ยพูดไม่ไหวแล้ว
พี่ป๊อปกับกัฟจะกลับมาวิ่งสิบโล
จบเท่านี้
ขับรถขับรถขับรถขับมอเตอร์ไซค์
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขับมอเตอร์ไซค์สิบโล
อ่าอ่า โอ้โห
เนี่ยอันนี้อันนี้อ่อนจริง
เออ
อันนี้ไม่ออก
มึงต้อง <laughs> โอเค